สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หากเปรียบโลกใบนี้เป็นดังโรงละครโรงใหญ่นะคะ ทุกๆชีวิตที่กำลังหายใจ ก็คือผู้แสดงนำสำคัญ ที่ต่างดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จ เกียรติยศ ชื่อเสียง เงินตรา อำนาจ และสิ่งต่างๆ ที่ผู้แสดงแต่ละคนนั้นต้องการค่ะ แล้วความเสมอภาค ความเท่าเทียมกันที่ใครๆพร่ำบอกล่ะ มีอยู่จริงไหม และถ้ามีอยู่จริง ทำไมเราทุกคนถึงไม่มีความสุข ความสำเร็จ เกียรติยศ ชื่อเสียง เงินตรา อำนาจ และสิ่งต่างๆ เท่าเทียมกัน ทำไมเรายังต้องไขว่คว้าสิ่งเหล่านั้นอยู่อีก และทุกท่านเคยแอบคิด หรือแอบสงสัยไหมล่ะคะว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราต้องดิ้นรนต่อสู้ เหนื่อยล้าแทบตายกว่าจะได้มา แต่ทำไมสำหรับบางคนนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับวิ่งเข้ามาหาเองอย่างง่ายๆ แบบไม่ต้องดิ้นรน หรือออกแรงต่อสู้ให้เหนื่อยอะไรเลย ไม่ต้องเสียเวลาคิดแล้วค่ะ คำตอบมีอยู่ที่นี่ไปชมกันเลยค่ะ
จริงๆนี่มันเป็นเหมือนกับเส้นผมบางภูเขานะฮะ
ครับ
ฟังให้ดีนะทุกคำพูดนี้เราเอาไปใช้ได้ทันทีนี่เป็น instant เลยนะคือว่าเป็นสำเร็จรูปทำแล้วได้เลย คือก็เป็นเอามาจากที่หลวงพ่อสอนทั้งหมดคือทำบุญนี่เราต้องรู้คุณเราต้องวิเคราะห์กันว่าบุญคืออะไร ถ้าเรานั่งสมาธิไปเราจะรู้ว่าบุญคือธาตุกายสิทธิ์เห็นได้ด้วยใจเวลาฝึกสมาธิจะเห็นนะแล้วเมื่อจะได้บุญบุญเอาไปทำอะไรบุญเป็นธาตุสำเร็จนะฮะเป็นกายเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่สำเร็จ สามารถที่ว่าจะไปทำอะไรก็ได้ อธิษฐานเรียกบุญอยากจะทำอะไรขอให้บุญช่วยถ้าบุญมากพอสำเร็จ ถ้าบุญไม่มากพอก็ใช้เวลา กว่าถึงความสำเร็จนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้อย่างนี้บุญ
ครับ
เป็นเบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด
ครับ
อยากจะรวย หลวงพ่อก็พูดแล้วว่าคือการให้ทาน
ใช่ครับ
ทานบารมีนี่เรายกเป็นท่านยกเป็นอันดับหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านยกเป็นอันดับแรกของบารมีทั้งสิบทัศ
ครับ
ขาดทานบารมีเนี่ยไม่ได้ บารมีอย่างอื่นทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะรวยนี่นะ ก็คือต้องให้ทานผมมาเจอมาตลอดในชีวิตนะฮะแล้วเจอหลายๆคนที่เราแนะนำเข้ามาแม้ทั้งญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยเป็นประจักษ์พยานได้ว่าอยากจะรวยนี่เป็นเรื่องง่ายจริงๆไอ้ที่เราทำนี่นะ
ครับ ครับ
มันยากสำหรับเราในใหม่ๆที่จะตัดใจทำความเข้าใจตัดความตระหนี่ไปบางคนมีอยู่แค่ไปถอนเงินจากธนาคารมาทำบุญเขาทำให้ได้
<laughs>
บางคนค่อยๆเก็บเงินเก็บทองมาได้สิบปีแล้วมาทำบุญอย่างคนที่ขายขายคุดเจ้าหญิงข้าวแกงเนี่ย
มันตัดใจไม่ได้ ครับ
เห็นไหมเขาเก่งเขามีบุญในตัวถึงขีดหนึ่ง ถามว่าเนี่ยอย่างเจ้าหญิงถั่วงอกเจ้าชายปลาทูได้ยินคำที่ผมเอาคำจากครูบาอาจารย์จากหลวงพ่อมามาถ่ายทอด
ครับ
แล้วเอาไปทำหรือผังจน
ครับ
จากทำบุญห้าบาทสิบบาทสามารถทำบุญเป็นหนึ่งล้านบาทในที่สุดคุณนฤมลเจ้าหญิงถั่วงอกเนี่ย มาเจอผมเมื่อได้เจอกันปีที่แล้วนะฮะเขาบอกว่าเขาได้ทำไปแล้วทั้งหมดทั้งคำและชวนกันมาทำยี่สิบกว่าล้านแล้ว
ครับ สาธุจากแม่ค้าข้างถนนนะครับ แสดงว่ารวยล่ะทีนี้รวยบุญรวยบารมีได้ทำบุญเยอะด้วย
จาก จากแม่ค้าข้างถนนไม่มีแผงลอยอย่างนั้นต้องไปขอปูผ้าพลาสติกแบกกระดินขายของเขาทำได้ถึงยี่สิบล้านแล้วทำไมพวกเราจะทำไม่ได้คนในที่นี้ไม่มีทางที่จะแย่กว่าเขาหรอก
ครับ ครับ แบกกระดิน ครับ ครับ ครับ
เพราะให้เชื่อเดี๋ยวว่าถ้าคุณนฤมลเจ้าหญิงถั่วงอกทำได้ เราทุกคนในห้องนี้ก็ทำได้
ทำได้ครับพี่สองแต่บาง
ทำได้ขอขยายนะฮะ
ขยาย
คือทำบุญขนาดนั้นได้แล้วรวยได้ หลายคนฟังแล้วดีแต่ไม่กล้าล้วงกระเป๋านะกลัวจน
ไม่กล้าครับ <laughs> มันห่วงหลายอย่างครับ
เชื่อเถอะครับ ถ้าล้วงแล้วก็ทำนะ
ครับ ครับ
แล้วหมดนะเราจะไม่มีให้ทำหรอก ตอนช่วงนั้นจากนั้นมาที่มาจากหลวงพ่อมาก็ทำมาเรื่อยจนทั้งมีเงินมาเยอะนะแล้วก็ในช่วงเสื่อมลาภเนี่ยเหมือนกับอะไรเราอย่าไปตื่นเต้นว่ามีเราจะเราจะไม่ทำบุญแล้วเราจะเหลือนะอย่าไปคิดเวลามันจะหมดนะไม่มีทำบุญนะมันหมดอยู่แล้ว
ครับ มันก็หมด ถ้าไม่มีบุญ
เงินมันมีที่จะไปถ้าเราไม่ทำบุญมันก็หมดเหมือนกันทำบุญเนี่ยต้องให้สุด
ครับ สุด
หยาบกับละเอียดเนื่องกันถ้าทำบุญทำเหยาะแยะมีร้อยหนึ่งทำบาทหนึ่งอย่างเงี้ย
ๆรอไปเถอะ
ถึงเวลาก็ไปเรื่อยนะก็ดีนะก็ได้บุญแต่บุญตามขั้นตอน
<laughs> ครับ ครับ
ใช้เวลา
กว่าจะส่งผล
แต่อย่างผมเวลาทำเนี่ยพลึบไปเลยเวลาบุญเกิดกับผมเนี่ยลาภจะเกิดกับผลเนี่ยเกิดกับผมเนี่ยแบบ
ไม่ต้องรอเลย
เรายังไม่รู้เรื่องเลยมายังไงแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อย่างนี้เราเรียงไม่รวยไม่รู้เรื่องมายังไงไม่รู้เป็นอย่างนั้นจริงๆเราถ้าใครเคยทำบุญอย่างนี้ก็จะเจออย่างนี้
ครับ
นะให้เชื่อเดี๋ยวว่ายิ่งทำแล้วยิ่งมี
ครับ
เพราะคุณอนันต์ก็ดี คุณบุญชัยก็ดีในช่วงที่เวลาช่วงโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภ
ครับ
มียศเสื่อมยศ มีทุกข์มีสุขมีสรรเสริญมีนินทา
แล้วบุญไม่ช่วยเหรอครับบุญที่ทำไปตั้งเยอะแยะ
ตอนช่วงเสื่อมลาภก็เสื่อมจริงๆเห็นไหมก็ทำบุญตอนเสื่อมนี่นะเสื่อมลาภเนี่ยลำบากสิบล้านสุดท้ายที่คุณอนันต์ทำไป
ครับ ครับ ปลื้ม
เชื่อไหมปิติกว่าร้อยล้านปัจจุบัน
ครับ
ปิติและบุญเกิด
อืม
เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือว่าอยากจะได้บุญเร็วๆเนี่ยต้องปิติเยอะๆปิติคือบุญบุญคือปิติ
อืม ครับ
ถ้าเราอยากจะได้บุญใช้กันเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้วันนี้วินาทีเนี้ย ต้องปิติให้ปิติจัดๆถ้าปิติทันทีบุญเกิดทันทีส่งผลเร็ว
ปิติจัดจัด
ปิติจัดๆนะฮะ แล้วเราจะปิติจัดทำยังไงโอ้โหเราต้องรู้ว่า
ครับทำยังไง
นี่เป็นบุญใหญ่สำคัญคนเรามีความต้านทานไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนเป็นผู้ที่ปิติช้าใช้เวลาปิตินาน
<laughs>
เพ้นพวกนี้เวลาจะได้อะไรดีได้แต่ได้เยอะแต่ช้า
ช้า
เพ้นเราต้องปิติให้เยอะๆเมื่อเรารู้ว่าเราปิติยากเราต้องทำให้ปิติอย่างหลายคนนี่ทำประเภท เงินไม่เยอะนะอย่าว่าแต่เขาปิติเลยเราฟังเรายังปิติเลย
ครับ ครับ
เจ้าหญิงข้าวแกงเนี่ย
ครับ
เจ้าหญิงน้ำแข็งเนี่ย
ครับ
เราฟังเรียงปิติแต่อย่าปิติเฉยๆผมอยากจะให้ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะซึ่งเป็นรูปธรรมที่พวกเราจะนึกออก
ทำด้วย ครับ
พวกเราจะได้ยินข่าวเดี๋ยวตัดรัฐบาลจะตัดถนนผ่านตรงโน้นผ่านตรงนี้ผ่านอะไรเราก็ฟังไปเรื่อย
ครับ
มีกี่คนในที่นี้ได้ประโยชน์จากการข่าวตัดถนนซึ่งรู้เท่ากัน ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์ก็แสดงว่าเราก็เป็นอย่างเงี้ยเราปิติก็ปิติไปแล้วยิ้มไปแล้วไม่ได้ทำอะไร
ครับ
แต่ถ้าเราปิติแล้วทำนั้นพวกเราเวลาทุกครั้งเขาตัดถนนที่ไหนเราก็เออซื้อที่เหรอเอาด้วย
ครับ
ไปซื้อด้วยแล้วที่ขึ้นราคามาห้าเท่าสิบเท่าเราก็ได้ประโยชน์ด้วย
อืม
เพ้นอย่าอย่าอย่าเบียดเบียนตัวเองเขาว่าเราทำบุญทำความดีเข้าวัดไม่เบียดเบียนใครพอละเราอย่าเบียดเบียนตัวเองให้โอกาสตัวเองเมื่อปิติเดินสิเอาเป็นแบบ
ครับ ครับ
เขาทำได้ขนาดนี้ทำไมเราจะทำไม่ได้
อืม
แล้วให้เชื่อเถอะครับ จดไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยฟังผมเนี่ยแล้วคิดอย่างนี้
ครับ
คิดใหม่ คิดแบบมหาเศรษฐี คิดอย่างที่คุณบุญชัยทำสิบล้านสุดท้ายคนมีบุญอย่างนี้แล้วถูกเนื้อนาบุญแล้วปิติอย่างนี้ นี่เป็นตัวอย่างที่เราเห็น
ครับ
คุณบุญชัยอาโกมาบอกมีหนี้เจ็ดหมื่นล้าน
ครับ
โอ้โหตอนนี้เป็นไงบอกไม่มีหนี้มีแต่เงินเยอะๆนี่คือตัวอย่างที่เห็น คือมหาเศรษฐีแต่เราเนี่ยเราอยากจะดูเขาฟังเขาโอ้ดีก็จบ
ดูเขารวยไป
เรารวยสิครับ ทุกอย่างที่บอกนี่เป็นเคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับจริงๆทำแล้วได้เลย
ครับ
กรุณาฟังอย่าสนุกนะฮะถ้าไม่แน่ใจกลับไปจดแล้วทบทวนดูนะแล้วทำแล้วจะรวยฮะผมยืนยันว่าที่นี่จะมีหมื่นล้านได้ทุกคนนะ
ครับ
ให้เชื่อเรื่องอานุภาพของบุญครับพวกเราพันธาตุธรรมพิเศษลูกหลวงพ่อเนี่ยทำบุญทำสุดใจสมบัติเกิดขึ้นก็เกิดสุดใจครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคำตอบในคำถามที่ทุกท่านอาจเคยแอบคิดแอบสงสัยกระจ่างกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรื่องบางเรื่องไกลตัวยังมัววิ่งไขว่คว้าหาเอามาคิดจนลืมสนิทไม่นึกถึงเรื่องใกล้ตัวนะคะ วิทยาศาสตร์คือเรื่องของหลักการกฎทฤษฎีที่ต้องอธิบายด้วยเหตุและผล แต่พุทธศาสตร์เป็นที่สุดเที่ยงแท้แน่จริงยิ่งกว่าหลักการกฎหรือทฤษฎีใดๆเพราะเหตุและผลต่างๆที่วิทยาศาสตร์มิอาจอธิบายได้ แต่ไขให้กระจ่างได้ด้วยพุทธศาสตร์ค่ะ รู้วิธีรวยก็รวยซะให้เข็ดนะคะ สวัสดีค่ะ